ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะมาบอก ช่องนี้นั้นเขาเอาวีดีโอของคนอื่นไปลง แล้วผมก็คุ้นๆนะว่ามันเหมือนใครคนหนึ่งนะที่แบบว่าเอาวีดีโอของคนอื่นไปใส่ในช่องตัวเองแล้วก็โด่งดัง แล้วดูคนกดติดตามค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเพราะการเอาคลิปของคนอื่นมาลง เหมือนใครคนหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรนะ ลืม จริงๆผมไม่อยากบอกดอก ที่แบบว่าเล่น Roblox แล้วจะไปแล้วหลอกเอามีดที่แบบว่าหายากของคนอื่นน่ะ เนี่ย นี่ก็ลงมาใหม่ แล้วนี่ก็ลงมาใหม่ เนี่ยคลิปของคนอื่นหมดเลย เนี่ย อันนี้เป็นของเจ้าแมวเอ๋ยนะ คนอื่นผมไม่รู้ ถ้าใครรายงานยูทูบเบอร์คนนี้ได้นะ ก็ช่วยรายงานหน่อย เพราะว่าเขาจะเอาวิดีโอมาใส่แล้วก็จะทำให้เขาโด่งดังมั้ง แล้วอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะ พอดังขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอะแล้วก็ไปด่าคนอื่น คนที่ติดตามคงจะเชื่อมั้งนะ ผมขออย่าให้มันเป็นแบบนั้นละกัน โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ บาย